ผีปอบ เรื่องเล่าสยองขวัญจากพันทิป ดอท คอม ผมอาศัยอยู่ที่บ้านพักราชการ ในศูนย์บ้านพักคนชราแห่งหนึ่งกับพ่อแม่ มาตั้งแต่เด็ก ผมเป็นคนรักไก่ชนเป็นชีวิตจิตใจ ไก่ชนที่ผมเลี้ยงไว้ก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงพอสมควร มีอยู่คืนหนึ่งไก่ชนผมชักตายสองตัว เป็นวัยที่กำลังเหมาะในการฝึกเข้าสังเวียน ผมได้ยินเสียงชักและเสียงร้องดังมาก ผมจึงรีบวิ่งลงจากบ้านมาดู แต่ในตอนนั้นทุกอย่างเงียบสนิทไปหมดแล้ว เหลือเพียงเสียงเห่าหอนของหมา แต่ผมก็แปลกใจนะ ในศูนย์พักนี้มีหมาแค่สองตัว แต่ทำไมเสียงเห่าหอนเหมือนมีเป็นสิบสิบตัวเลย คืนต่อมาได้ยินเสียงไก่ร้องแปลกๆ แล้วก็ชักอีกแล้ว นี่ผมอยู่กับไก่มาประมาณสิบแปดปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนตอนนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผมก็เพิ่งเจอเหตุการณ์แปลกๆนี่แหละครับ สภาพการตายเหมือนสองตัวเมื่อวาน แต่คืนนี้ตายไปสามตัว ลักษณะที่เลี้ยงไก่จะเป็นสุ่ม มีผ้าคลุมเอาไว้ เพื่อให้ไก่ได้หลับนอนตอนกลางคืน คืนต่อมาผมตัดสินใจนอนเฝ้าเลยครับ ผมนอนอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ กางมุ้งนอนมันหน้าบ้านนี่แหละครับ กะว่าจะเฝ้าดูให้เห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้น พอผมปิดไฟใต้ถุนบ้าน กำลังจะล้มตัวลงบนที่นอน ก็ได้ยินเสียงหมา มันบรรเลงเห่าหอนยาวมาเป็นสาย นี่ผมก็เพิ่งรู้วันนี้แหละว่า แถวนี้หมาเยอะขนาดนี้ แต่เอาจริงๆในศูนย์มันมีหมาแค่สองตัวเท่านั้น เสียงใบไม้พัดลู่ลม ประสานเสียงกับเสียงเห่าหอนของหมาแถวนั้น ฟ้าร้องเรียกฝนอยู่เป็นระยะ สายฝนที่เริ่มรินมาเป็นสายโปรยปราย มันเหมือนบรรยากาศในหนังผีไม่มีผิด ผมรีบเอาผ้าคลุมหัวเหลือแต่หน้าโผล่ออกมา เพื่อที่จะจับตามองที่สุ่มไก่ ทันใดนั้น สายตาผมก็เหลือบไปเห็น แมวสีดำตัวหนึ่งตัวใหญ่ยังกับหมา แต่มองยังไงมันก็ยังเป็นแมวล่ะครับ มันพยายามเดินไปเดินมา วนเวียนอยู่ใกล้ๆสุ่มไก่ แล้วอยู่ๆมันก็หายไป โดยที่ผมไม่ได้คลาดสายตาเลยแม้แต่นิดเดียว ตอนนั้นขนผมลุกตั้ง ความหนาวเย็นมาปกคลุมทั่วร่างกาย เสียงไก่ชนของผมดิ้น เสียงกระพือปีกสะบัด และร้องเสียงดังสนั่น เพียงไม่กี่อึดใจมันก็เงียบไป ผมรีบเปิดผ้าคลุมออกแล้วรีบวิ่งไปเปิดไฟ ตะโกนเรียกพ่อกับแม่ลงมาดู ปรากฏว่าไก่ชนของผมตายแล้ว โดยลักษณะคอหัก และน้ำหนักตัวซูบเบาลงเฉยๆ พ่อผมเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาเบาๆว่า
ต้องใช่แน่ ๆ
ไม่นานนี้มียายคนหนึ่งเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่ศูนย์พักคนชรา กำนันและผู้ใหญ่บ้านเขามาฝากเอาไว้ ชาวบ้านแถวนั้นไม่ยอมให้ยายคนนี้อยู่ในหมู่บ้าน เพราะเขาเชื่อว่ายายแกเป็นปอบ พอย้ายมาอยู่ที่นี่ มันนอนร่วมกับคนอื่นไม่นาน คนที่นอนข้างๆแกก็จะตายโดยไม่ทราบสาเหตุ ลักษณะการตายคือผิวหนังแห้ง ซูบผอม ปากแห้งผากเหมือนคนขาดน้ำ ก่อนหน้านี้ยายแกชอบมาเดินวนเวียนอยู่หน้าบ้าน เอาขนมมาฝากแม่เป็นประจำ หลังจากนั้นไม่นาน แม่ของผมก็ป่วยซูบลง กินข้าวกินน้ำไม่ค่อยได้ เย็นวันถัดมาผมก็เห็นยายแกมาตะล่อมตะล่อมที่หน้าบ้าน ผมจ้องแกตาเขม็ง ก่อนที่จะคิดในใจว่า
บ้านนี้ไม่มีใครต้อนรับ กลับไป ไปไกลๆจากแม่กู
คือแค่คิดนะครับ ยังไม่ได้พูดอะไร ทันใดที่สิ้นสุดความคิดของผม สีหน้าแกเปลี่ยนทันที เหมือนไม่ใช่คนปกติเลยครับ ตาของแกนี่ดูดำสนิท จ้องมาที่ผมอย่างจองเวรจองกรรม
ยายถึงที่กู
แกตะโกนขึ้นมาอย่างบ้าคลั่ง ท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำลงมาอย่างหนัก แล้วแกก็เดินจากไปในเวลาสี่โมงเย็น ท่ามกลางสายฝน ตั้งแต่วันนั้นในบ้านพักคนชราแห่งนี้ ก็ไม่มีใครได้เจอยายคนนี้อีกเลย